นโมมาเต้นกับพี่นี่ ท่าอะไรล่ะนะนโมครับ เอออ้าว นะคะ พาเด็กๆมาเล่นที่สวน บรรยากาศดีดี ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว4 โมงกว่าแล้ว จะ5 โมงแล้ว เด็กๆกำลังเต้นกับเพลงอยู่บรรยากาศก็ลมกำลังเย็นสบาย สนุกสนานกันไปอานำโชคเต้นเลย ออกกำลังกายลมพัดกำลังเย็นสบาย อานโมเต้นกับพี่ โดนเหมือนกบเลยนโมไปเต้นกับพี่ เต้นท่าอะไรนำโชคเหมือนคนเมาเหล้าเลย ท่าอะไรอะนี่ทางนี้โดดกบมาแล้วนะโม ได้แต่ท่าเดิมๆไม่จ่อย
เป็นท่าครูหิว
เอาน้ำโมเต้นหนาหันผุนกวนไปผุนโดดกบไปล่ะ เต้นแบบนี้เป็นแต่เหยียบตีนเขาเถอะลูกเอ้ย ลูกหลาเอ้ยน้ำโมครับ เต้นบ่อยู่กับทีแนวนี้อู้ปวดม่วนอาหารไปเลยบาทนี้โพด